เสาร์ที่ 20 มีนา 2564 ทุ่มห้าม7 นาทีนะจ๊ะ โอ้ย สวยจัง ดูรายละเอียดหลังคาเสา แล้วก็ curve เข้าไป มันอลังการนะ เหมือนอยู่ใน บ้านไทยสมัยก่อน แล้ว หลอดไฟ ระเนง โอ้ย สวย ทำสวยทำถึง สุดๆ เนี่ย ได้อารมณ์ได้ feel สุดๆ บอกแล้ว เหมือนเรา ทำถึงอะ นี่คือเมย่านะครับ ให้ดูนะครับ เมย่าเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมถอดแมสก่อน โอเคนะครับ ไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ